สวัสดีครับ วันนี้ มาพบกับ ช่องคนเอามันนะครับ จะพาไปใส่วันนี้จะพาไปใส่มันหัวนะครับ อยู่ร้านเอมมี่ เอมมี่นะครับ ตอนนี้ก็ เข้ามาในถนน สายสีแดงนะครับ ถนนฝั่งเขมรนะครับ ฝนตก เมื่อคืนน่าจะฝนตกแรงนะครับ ถนนจึงเละได้ขนาดนี้ ลานมันก็อยู่ข้างๆเขาครับ อยาก ให้มาดูบรรยากาศฝั่งเขมรว่าเป็นยังไงกันบ้าง เช้าวันนี้ก็แดดก็ออกนะครับไม่น่าจะมีฝนตก ถนนก็ จะขับยากนิดนึง ตอนนี้ก็ใส่มันประมาณ สี่ที่ครับสี่ลาน ไม่รู้มันจะเต็มหรือเปล่าครับ ข้างหน้าก็เป็นรถ รถไถหรือ สาเขมรว่ากู้ยนต์ ขายกะละมังครับข้างหน้ารถขายกะละมังครับ มีครบครันเลยครับ ทั้งเก้าอี้ ทางแคบหน่อยนะครับไม่รู้จะแซงได้หรือเปล่า ลองไปดูก่อนครับ ข้างหน้าฝั่งข้ามเขานี้ไปก็จะเป็นประเทศไทยนะครับ ฝั่งประเทศไทย ถนนเลาะชายแดนก็จะเป็น ถนนสีแดงอย่างนี้นะครับ ถ้าข้ามเขาลูกนี้ไปก็จะน่าจะเป็นอำเภอไอ้ บัวเชษ น่าจะเป็นอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ โอ้ฝั่งซ้ายนี่มีรถรถลงครับนี่ ไหล มีรอย รถลงข้างทางครับ แถวนี้เขาปลูกแต่มันสำปะหลังกันครับ รถรถฝั่งไทยก็ มาเอากันเยอะอยู่ ลงทุกวันครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปดู ช่วงตอนใส่มันเลยนะครับ ก่อนจะถึงลานมันเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็ชมบรรยากาศพลางๆไปก่อนนะ ข้างหน้าวิวสวยอย่างมากเลยครับ มีแต่เขา ถนนก็จะเป็นถนน ถนนแดงนี้ไปตลอดทางเลยนะครับเลาะชายแดน ลานมันก็น่าจะอยู่ข้างหน้านี่แหละครับ โอ้นี่เห็นแล้วครับ ลานมันถึงแล้วครับอยู่ขวามือ ฮะ มีอยู่ห้าตัน <laughs> มีอยู่ห้าตันครับมันในลาน มันมีอยู่ แค่นี้แหละครับนี่ ต้องถอดหัวมาครับนี่ นี่แหละครับ นี่นะครับมัน มีอยู่ห้าตัน รถตักเสียอีก รถตักก็เสีย ต้องไปเติมอีกลานหนึ่งครับนี่ รถขายที่นอนมาแล้วครับนะ ไปแล้วครับประกาศอะไรไม่รู้ครับ บรรยากาศดีมากๆเลยครับตอนนี้ อยู่ข้างเขาครับ บนนู้นก็มีบ้านอยู่นะ มันมองไม่เห็นครับ บ้านน่าจะอยู่บนนู้นครับนะ ภาพอาจจะแตกหน่อยนะครับ นี่นะครับบรรยากาศ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูตอนขึ้นมันด้วยนะครับ ตักซ่อมเสร็จแล้วนะครับ กำลังตักอยู่นะครับ ขับสองคนนะครับต้องสับ ขับสองคน รถตักต้องขับสองคนนะครับ เพราะระบบ control มันเสีย กำลังตัน กำลังตักขึ้นรถแล้วนะครับ ต้องขับสองคนนะครับ ซื้อมาจากไทยนะครับรถตักเนี่ย บรรยากาศก็ ร้อน ควันออกโพยๆแล้วครับ ลานนี้ก็มีประมาณสักห้าหกตันนี่แหละครับ รอทั้งวันครับมาตักให้ตอนเที่ยง มาถึงตั้งแต่เช้า เดี๋ยวผมจะตักไปให้ดูอีกร้านหนึ่งนะครับร้านนี้ตักน่าจะเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวจะไปถ่ายอีกร้านหนึ่งให้ดูครับ ตอนนี้ก็ มาถึง ถนนลาดยางแล้วนะครับ ลาดยางอยู่ข้างหน้ากำลังจะวิ่งไปใส่มันหัว ลานที่สองนะครับ ลานที่สองก็น่าจะอยู่ข้างหน้านี่ครับ ออกจากถนนแดงมาก็ ประมาณสักสามสี่โลมั้งครับ น่าจะถึงลานมันที่สอง ลานมันที่สองน่าจะอยู่ข้างหน้านี่นะครับ ยังไม่เคยมานะครับลานนี้ น่าจะอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะครับฝั่งขวามือ มารอลุ้นนะครับว่ามันมันจะมีกี่ตัน ทางเข้านี่ก็ขี้เดนะครับ มีอยู่ประมาณสักสิบกว่าตันครับ น่าจะพอดีแล้วครับ มันน่าจะมีอยู่ประมาณสักสิบกว่าตันครับ ต้องขึ้นช่างก่อนครับ นี่นะครับ มันร้านที่สอง รถตักเขาก็ เดิมๆนะครับ อันนี้รถตักรุ่นน้อย มันก็มีประมาณสักสิบกว่าตันนี่ครับ น่าจะพอดีครับ ตัวหัว บ้าน
ในนั้นគ្នាខ្ញុំจะต้อง
สตึงบอกบองมั้ง สำหรับวันนี้ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่องคนเอามัน มันเต็มพอดีแล้วครับ มันเต็มพอดีครับใส่ไม่หมดครับ